เอ้ยกินเหล้า
เฮ็ดหยังอีกบัด
ฮะ
เฮ็ดหยังอีก
เพื่อนเอ้ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
โอ้นอนดีเลย
เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ
เออ้เอา
ยอ่ะห้อง
ลองก็เป็นเนาะ
เฮาก็เลย
สองคนกับเมากันสองคน
โย่ไปโจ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 เออกรู จ้ากูกูจูฮาปรึอะปรึจุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุบปรึกรึกรึกรึ
มั่ววะ
จุให้จู
ไอ้หยังก็มั่วแท้
อะปรึ
เออเอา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 
จู
เอาเอา
ก็คน อ้าว
เอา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 
ไม่ยังครับ เอ้าไม่ยังครับก็
เอา เอา
ก็บ่เคยเห็นคนนอนดีกีตาร์ดิครับ
บอกก็ขึ้นมาเบิ่งซื้อว่าเฮ็ดหยังซั่นดอก
อืม
สบายโพด
แน่นั่นแหละ
เอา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 
การแน่นี่แหละ
ถ้าดีละดีบัดนี้ดีบัดนี้ ดีเป็นหยังอีกบัดนี้ ดีเป็นหยังอีกบัดนี้เอาจัด เออ เออ ขัดเก็บกดหลายกะซัดไปโหลดเออเอา เอา
หนึ่งพันกิโล จากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหิทลาอินทรา อะไรเอ้า วันน้องเราเวลาเวลาที่ดูดีเราคุณราชนีเรนมาสถานมาเราตาติดแต่กระเทียมวิตดูสนิท มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มี
ว่าแต่คือใกล้แท้อะ
หญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง
ขันไปใกล้ขนาดนี้นี่กูก็ว่ามันดักเด้อ
ดังทะเลชะอำเอ่อชะอำหัวหินเจ้าพระยาเอ่อที่คู่กับหาดทรายที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยปืนอะไรคือปืน
เฮ้ยด้วยกัน ด้วยกัน
อ๋อปืนภาษาไทยแต่ว่ากันเป็นภาษาอังกฤษน
yes
ี่
yes
เอาถึงตอนไหนแล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยปืน
แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝน แดดลม นั่งรอเธอที่ชะอำหัวหินที่ไหนอีกภูเก็ตเออชะอำหัวหินภูเก็ตพังงาภูเก็ตพังงาอะไรอีกอะไรอีกเร็วเร็ว
ภูเก็ต <laughs> เก็บกดวะเก็บกดวะกะวี
เร็ว เร็วเร็ว โอเคนั่งรอเธอที่สามีลา อยู่นานแล้วพระอภัยมณียังไม่มา
สิมาจะได้ราคาเป่าคุย
อ่ะแล้วปอปีปอแมนตี
เออ เป่าปี
เออเจ้าไปก็คุยได้ยังไงเอาเอา
เออ
เอาเจ้าเมาเลยนี่ ไปพ่อเถอะ